สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะดิฉันนันทพัฒน์คงหิน พบกันในรายการล้วข่าวเทศบาลนครหาดใหญ่นำเสนอกิจกรรมและภารกิจของเทศบาลนครหาดใหญ่ค่ะ กิจกรรมแรกในวันนี้นะคะ เทศบาลนครหาดใหญ่จัดงานแถลงข่าวเตรียมจัดงานหาดใหญ่ Music City Festival สองพันสิบหก ค่ะ เทศบาลนครหาดใหญ่ร่วมกับการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย จัดงานแถลงข่าวเตรียมจัดงานหาดใหญ่ Music City Festival สองพันสิบหก โดยมีนายตรีโยโกจัตมีโก กงสุลใหญ่อินโดนีเซียประจำจังหวัดสงขลา พร้อมด้วยนายทรงพลสวัสดิ์ธรรม ผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลา ดรไพรพัฒโน นายกเทศมนตรีนครหาดใหญ่ นายภานุวรมิตร ผู้อำนวยการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานหาดใหญ่ นายสุรพลกัมพลานนท์วัฒน์ นายกสมาคมสมาพันธ์ธุรกิจการท่องเที่ยวจังหวัดสงขลา ร่วมแถลงข่าว ณ บริเวณถนนเสน่หานุสรณ์ อำเภอหาดใหญ่ จังหวัดสงขลา โดยกำหนดจัดขึ้นในระหว่างวันที่ ยี่สิบหก ถึง ยี่สิบเจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เพื่อเป็นกิจกรรมส่งเสริมการท่องเที่ยวโดยใช้ดนตรีเป็นสื่อนำ ซึ่งพื้นที่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลา เป็นชายแดนภาคใต้ที่อยู่ในพื้นที่ความร่วมมือตามกรอบความร่วมมือทางเศรษฐกิจ สาม ฝ่าย อินโดนีเซีย มาเลเซีย ไทย และเป็นจังหวัดที่มีศักยภาพความพร้อมในการรองรับนักท่องเที่ยว อีกทั้งยังมีพรมแดนติดกับประเทศเพื่อนบ้านอาเซียนจึงเป็นกิจกรรมที่ช่วยดึงดูดนักท่องเที่ยว ทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ ให้เดินทางเข้าร่วมงาน และท่องเที่ยวในประเทศไทย ซึ่งจะช่วยสร้างรายได้ และการเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจให้กับประเทศไทย สำหรับการจัดกิจกรรมในครั้งนี้ มีศิลปินชั้นนำ ทั้งชาวไทย มาเลเซีย และอินโดนีเซีย เข้าร่วมงานเป็นจำนวนมาก อาทิ บี้สุกฤษฎิ์ พาราดอก อี ที ซี อินสติน เจสเตอร์ศิลปินจาก The Voice สี่ หมูแฮม ว่าน โบกี้ ไก่อัญชุลีออน วีแก๊ง และยังมีศิลปินจากประเทศเพื่อนบ้าน อิมีลาเค จากประเทศอินโดนีเซีย และอาซิดฮารุน จากประเทศมาเลเซีย นอกจากนี้ภายในงานยังจัดให้มีการออกร้านจำหน่ายอาหารและเครื่องดื่ม จากร้านชั้นนำในหาดใหญ่อีกด้วย
สำหรับหาดใหญ่ City Music Festival นะครับที่จะจัดขึ้น ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด สิงหาคมนี้เนี่ยนโยบายของเทศบาลนครหาดใหญ่ก็คือหาดใหญ่สนุกสนาน City of Fun แล้วก็ทางการท่องเที่ยวประเทศไทยสำนักงานหาดใหญ่โดยท่านภานุวรมิตรได้นำเทศกาลดนตรีมาจัดขึ้นโดยนำศิลปินที่มีชื่อเสียงทั้งจากมาเลเซียอินโดนีเซียและก็ประเทศไทยมาจัดที่ใจกลางเมืองหาดใหญ่ถนนเสน่หานุสรณ์และนอกจากนั้นยังมีอาหารนานาชาติมาเพื่อให้ ท่านที่มาเที่ยวชมงานเนี่ยได้ชิมกันนะครับก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าทุกท่านเนี่ยจะมาเที่ยวชมงานในวันที่ ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด สิงหาคมครับเราสนับสนุนในเรื่องของพื้นที่และกำลังคนในการเตรียมความเรียบร้อยต่างๆนะครับส่วนงบประมาณทั้งหมดเนี่ยได้รับการอนุเคราะห์จากการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยครับครับก็ขอฝาก พี่น้องทุกท่านนะครับเชิญชวนญาติหรือเพื่อนฝูงที่อยู่จังหวัดต่างๆเนี่ยมาเที่ยวหาดใหญ่มาฟังดนตรีกันเราเป็นเมืองดนตรี มีดนตรีที่ที่ สนุกสนานที่ไพเราะไม่เพียงแต่คนไทยเท่านั้นนะครับมีทั้งดนตรีจากมาเลเซียและอินโดนีเซียมาร่วมสร้างสีสันกันที่หาดใหญ่ด้วยเชิญนะครับ
กิจกรรมต่อมาค่ะ เทศบาลนครหาดใหญ่นะคะ จัดการประชุมสภาเทศบาลนครหาดใหญ่สมัยสามัญสมัยที่สามครั้งที่หนึ่งประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ค่ะ เทศบาลนครหาดใหญ่ จัดการประชุมสภาเทศบาลนครหาดใหญ่สมัยสามัญสมัยที่สามครั้งที่หนึ่งประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า โดยมีนายสมคิดอรันดร ประธานสภาเทศบาลนครหาดใหญ่ นายเจษกุลเพชรสกุล รองประธานสภาเทศบาลนครหาดใหญ่ ดร.ไพรพัฒโน นายกเทศมนตรีนครหาดใหญ่ พร้อมด้วยคณะผู้บริหาร และสมาชิกสภาเทศบาลนครหาดใหญ่ทั้งสี่เขต เข้าร่วมประชุม เพื่อพิจารณาญัตติต่างๆ ของทางฝ่ายบริหาร ที่เสนอโครงการและงบประมาณต่างๆ ในการบริหารงาน ขอรับความเห็นชอบอนุมัติจากสภาเทศบาลนครหาดใหญ่ ณ หอประชุมเทศบาลนครหาดใหญ่ อีกหนึ่งกิจกรรมนะคะ เทศบาลนครหาดใหญ่ค่ะ ร่วมงานแถลงข่าวการจัดงานหาดใหญ่ Hard Sale สองพันสิบหก ลดสนั่นมันทั้งเมืองค่ะ จังหวัดสงขลา ร่วมกับสำนักงานพาณิชย์จังหวัดสงขลา เทศบาลนครหาดใหญ่ องค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลา หอการค้าจังหวัดสงขลา แถลงข่าวการจัดงานหาดใหญ่ Hard Sale สองพันสิบหก ลดสนั่นมันทั้งเมือง ขานรับแคมเปญ สงขลามหาสนุกสุขทั้งปีที่สงขลา เดินหน้ากระตุ้นเศรษฐกิจในพื้นที่อย่างต่อเนื่อง โดยมีนายทรงพลสวัสดิ์ธรรม ผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาเป็นประธานในพิธี พร้อมด้วยนายสำริดบุญรัตน์ รองนายกเทศมนตรีนครหาดใหญ่ นายสมพรสิริโปรานานนท์ ประธานหอการค้าจังหวัดสงขลา และหน่วยงานภาครัฐภาคเอกชนร่วมงานแถลงข่าว ณ ลานกิจกรรมชั้น บี ศูนย์การค้าไดอาน่าคอมเพล็กซ์หาดใหญ่ โดยกำหนดจัดขึ้นในวันที่ หนึ่งถึงสิบเอ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจและส่งเสริมการท่องเที่ยวของจังหวัดสงขลาอย่างต่อเนื่อง และยังจัดให้เป็นเทศกาลลดราคาสินค้าประจำปีของจังหวัดสงขลาในช่วงเดือนกันยายน ซึ่งเป็นช่วงโลซีซั่น ให้เป็นที่รับรู้แก่นักท่องเที่ยว ทั้งชาวไทยและชาวต่างประเทศ เพื่อให้มีการซื้อสินค้าในช่วงนอกฤดูการท่องเที่ยวเพิ่มมากขึ้น อาทิ โรงแรมห้องพัก เริ่มต้นที่ หนึ่งร้อย บาท ตั๋วเครื่องบินของเที่ยวบินหาดใหญ่ เก้าร้อยห้าสิบ บาท อีกทั้งยังมีร้านค้าร้านอาหาร และภัตตาคารชื่อดังในพื้นที่ ลดราคาเมนูเด็ดของร้าน ด้วยเมนูเลขเก้า พร้อมทั้งแถมบัตรคูปองของโรงภาพยนตร์ ซึ่งศูนย์การค้าในพื้นที่ร่วมจัดโปรโมชั่นลดราคาสูงสุดถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ และนอกจากนี้ยังมีการจัดกิจกรรมเสริม บริเวณหน้าห้างสรรพสินค้าโรบินสัน ในวันที่ หนึ่งถึงห้า กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ซึ่งจะนำผลไม้ขึ้นชื่อและมีรสชาติดีของจังหวัดสงขลา อาทิ ทุเรียน สับปะรด มังคุด มาจัดจำหน่ายภายในงาน โดยมีจุดเด่นอยู่ที่การจัดกิจกรรมบุฟเฟ่ผลไม้กินไม่อั้น ในราคา หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาท ทั้งนี้เพื่อเป็นการขับเคลื่อนวาระสงขลาเกษตรคุณภาพ เพิ่มช่องทางการตลาดให้กับเกษตรกรในพื้นที่ต่อไป เทศบาลนครหาดใหญ่นะคะ จัดการประชุมเตรียมความพร้อมการจัดงานวันปลอดรถลดโลกร้อนหาดใหญ่ Car Free Day ค่ะ เทศบาลนครหาดใหญ่ จัดประชุมเตรียมความพร้อม การจัดงานวันปลอดรถลดโลกร้อน หาดใหญ่ Car Free Day โดยมีนางปฏิมาตันติเมตตา หัวหน้าสำนักปลัดเทศบาล พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่คณะทำงานผู้เกี่ยวข้อง จากภาครัฐและเอกชนร่วมประชุม ณ ห้องประชุมสำนักการช่างชั้นสาม สำนักงานเทศบาลนครหาดใหญ่ สำหรับการจัดงานวันปลอดรถลดโลกร้อน หาดใหญ่ Car Free Day จัดขึ้นเพื่อสร้างความตระหนักให้ประชาชนทุกภาคส่วน ร่วมรณรงค์ลดภาวะโลกร้อน พร้อมรักษาสิ่งแวดล้อม และลดการใช้พลังงาน โดยหันมาใช้รถขนส่งมวลชน และรถจักรยานเพิ่มขึ้น เพื่อลดปริมาณรถยนต์ในท้องถนน อันส่งผลถึงการลดปัญหามลพิษทางอากาศจากยานพาหนะ และยกระดับคุณภาพอากาศให้ดีขึ้น รวมทั้งลดปัญหาการจราจรติดขัด การเกิดอุบัติเหตุ ช่วยประหยัดเวลาในการเดินทาง และจะส่งผลต่อการประหยัดพลังงานน้ำมัน รวมทั้งช่วยลดค่าใช้จ่ายในการเดินทาง โดยกำหนดจัดขึ้นในวันที่ สิบแปด กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า กำหนดจุดปล่อยตัวณบริเวณสำนักงานเทศบาลนครหาดใหญ่
ซึ่งในปีนี้นะคะเราจะจัดกิจกรรมกันที่เทศบาลนครหาดใหญ่ โดยกำหนดจัดในวันอาทิตย์ที่ สิบแปด กันยาที่จะถึงนี้นะคะ โดยกิจกรรมเบื้องต้นนะคะก็จะมีการรณรงค์ให้ประชาชนนะคะในเขตเทศบาลนครหาดใหญ่แล้วก็ใกล้เคียงแล้วก็ชมรมนักปั่นนะคะ ผู้ปั่นผู้รักการปั่นจักรยานทุกท่านเนี่ยร่วมกิจกรรมกันนะคะ โดยจะมีการปั่นรอบๆเมืองหาดใหญ่นะคะ แล้วก็ไปที่บ่อบำบัดนะคะ ซึ่งที่บ่อบำบัดเนี่ยจะมีกิจกรรมการปลูกต้นไม้นะคะ ก็จะมีทั้งไม้เศรษฐกิจไม้ดอกแล้วก็ไม้ผล แล้วก็วนกลับมานะคะ เข้าเส้นชัยกันที่เทศบาลนครหาดใหญ่อีกครั้งหนึ่งนะคะ
และนี่ก็คือกิจกรรมและภารกิจของเทศบาลนครหาดใหญ่ในวันนี้นะคะ คุณผู้ชมสามารถติดตามรายการล้วข่าวเทศบาลนครหาดใหญ่ได้ใหม่ค่ะ ทางไฮเคเบิลทีวีและเคเบิลเก้าสิบสาม ในทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลาเดียวกันนี้สำหรับวันนี้หมดเวลาแล้วค่ะ ดิฉันนันทพัฒน์คงหิน ต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อน สวัสดีค่ะ